แล้วหลังจากที่แฟนผับรอมานานเป็นไงบ้างครับก็ก็คือเหมือนกับถึงเวลาสักทีนะฮะกับดื้อแฮีก็ห็นว่าส่วนก็ที่แบบแฟนๆรอคอยแล้วก็ตัวน้องๆเองด้วยที่แบบว่ารอการบูงส่งและเปิดกล้องครับก็รู้สึกดีใจครับก็เป็นแบบว่าถือว่าเป็นเลิกหนามยามดีนะฮะของของซีรีส์เรื่องนี้นะครับที่แบบว่าโอเคเหมือนเป็นการเริ่มต้นและว่าเราจะลุยถ่ายทำครับผมอย่างความเข้มข้น มาให้กำลังใจวันนี้ว่าล้นหลามแล้วใช่ครับก็ดีใจนะครับเพราะว่าก็ได้เช็คฟีดแบ็กเหมือนกันคนก็เหมือนรอคอยวันนี้มานานมากๆเลยเหมือนกันครับแบบลหลายคนก็เหมือนแบบซับซึ้งหรือว่ารู้สึกตื้นตันใจแทนน้องๆด้วยเพราะว่าทุกคนก็แบบว่าอยากจะเห็นแบ็คลัดนะครับแบบว่าขึ้นมาเป็นแบบเป็นตัวนำของซีรีส์แบบว่าเขาก็รู้สึกว่าออวันนี้ก็เหมือนเป็นวันที่คอมพลีตเราก็รู้สึกอ่านฟีดแบ็กก็ดีใจตัวเราเองเราก็เหมือน ดีใจเหมือนกันที่แบบโอ,โอเคถึงเวลาของด้อยเฮียแล้วที่เราจะเริ่มต้นทำมาจริงจังนะครับผมค่ะแม็กกับแม็กค่ะกลับมาแล้วค่ะเคีี้กับคนเดียวครับครับผมก็ดีใจมากๆครับได้เพิ่งจบนิ่งเฮียไปใช่ไหมครับแล้วก็กำลังจะเปิดกล้องด้วยเฮียแล้วก็จะได้กลับมาเป็นเฮียอี้กับน้องคนเดียวอีกรอบหนึ่งนะครับก็ดีใจมากมากเลยแล้วก็รอ,อกันมาสักพักหนึ่งเนาะได้ได้กำลังจะเริ่มเปิดกล้องแล้วก็ดีใจมากๆครับตื่นเต้นมากด้วย ก็ทั้งนัดกับพี่แม็กก็คือแบบรอคอยมาตลอดแบบว่าจะหลังจากที่จบจากนิ่งเฮียนะครับว่าแบบจะมีโอกาสไหมนะแบบจะมีดื้อเฮียหรือเปล่า <S 2> <S 2> <S 2> จนแบบมาถึงวันนี้ก็ <S <S มาถึงวันโบรสวงแล้วครับผมก็อยากจะขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับแล้วก็จะฝากทุกคนติดตามพวกเราด้วยครับเพราะว่ากําลังจะเปิดกล้องต้นเดือนหน้านี้แล้วด้วยครับ ครับสวัสดีครับผมผมเอสนะครับผมสุภาพสง่าวรวงครับผมรับบทเป็นเลขาอ้นนะครับซึ่งเป็นเลขาของพีอีนะครับสวัสดีครับเจมส์เยิดาจันมโนนะครับผมก็ได้เล่นเป็นเจมส์หรือว่าน้องชายขางแม่ของพี่คนเดียวนะครับก็ซีรีส์เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแรกของเจมส์ครับผมก็ฝากติดตามครับตั้งใจด้วยนะครับสวัสดีครับผมกอ็ครับก็พบุยงยันตีนะครับ ได้เล่นเป็นเพื่อนของคนเดียวครับ like ก oh, like ็ตอนนี้นะครับถ้าอยากรู้ว่าพวกผมเล่นเป็นใครอะครับก็ฝากติดตามด้วยเฮียด้วยนะครับครับป๊อบแกตแพนเนอร์ชิปเจนเคยครับเจนเคยจริงๆต้องบอกว่าเราเข้ารอกันมาตั้งแต่นิ้เฮียเนาะแล้วก็ล่าสุดก็มีนิ่วเฮียสองที่ขึ้นไทยอยู่ที่บอกว่าสองคนนี้ก็เป็นหนึ่งในสองคนที่เป็นตัวแล้วก็สร้างทำด้วยกัน ยื่นเทียบกับศาลคดีโจน,นะครับผมก็คาดหวังครับว่าจะเป็นอีกหนึห่งเรื่องครับที่สร้างปรากฏการณ์ในาาดาวคาโนนะครับเพราะแน่นอนจหรับผิดชอบอย่างง่ายสก,ก็รับรองว่าจะทำให้สมาชิกทุกคนเนี่ยครับดีกับพวกเราแน่นอนเห็นความตั้งใจของผู้จัดนี้ผู้กำกับทางมันดีเบิร์กนะครับ ก็มีแผนไว้แล้วครับก็ต้องมีอันคันนิดนึงนะครับเพราะว่าเนื้อหามันก็มันก็เข้มข้นมากกว่าเดิมนะฮะแน่นอนจริงๆที่เขาบอกไว้ไม่นิดนะก็เขาก็เข้มข้นข้นนำทำตัวไม่ถูกแสดงหลายรีเควสบอกว่าอยากเข้มข้นครับรอคอยมาทั้งทีครับผมก็ต้องมีความเข้มข้นครับเราเราต้องเข้มข้นแล้วก็นําเสนอสิ่งที่ดีที่สุดให้กับแฟนทุกคนที่รอคอยครับก็จะทําให ให้ดีครับอะไรที่เข้มข้นอะไรที่อันคารก็อาจจะไปเจอกันในไอชี่ยนะครับแต่เส้นเคยนะครับอันคัรไม่ได้มีเฉพาะราวสตีเนาะในเรื่องของเรื่องราวมิตร่านกับคันต่างๆที่ได้พบกันมากขึ้นครับก็ติดตามช่าวเกี่ยวมากขึ้นขอาดักก็ได้วฝากเกีนครับโอเคครับขอฝาก ดื้อเนียก็หาว่าสนด้วยนะคบก็คือเป็นซีรีส์ที่พวกเราตั้งใจกันมา,มากเลยนะครับก็เป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างที่จะเข้มข้นอย่างที่บอกจริงๆเพราะว่าเรื่องราวเนี่ยก็ขเขาเรียกว่าทั้งคนเดียวเลยไฮอีเนี่ยโตขึ้นเยอะมากๆเลยคาแรคเตอร์ค่อนข้างที่จะแบบว่าปรับจากนิเฮียพอสมควรเลยจริงๆเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งไม่ได้ไม่ได้อยากจะเรียกว่าเป็นภาคต่อเขาเป็นเรื่องราวของดื้อเฮียจริงๆนะครับก็ฝากติดตามด้วยยังไงเราก็ตั้งใจทําเต็มที่มากๆแน่นอนนะครับก็ติดตามได้ในแบบ ได้ในทางช่องทางทีวีด้วยแล้วก็ทางไอซีด้วยนะครับช่องวันนะครัสรบสบเอช่องวันสิบเอ็ดใช่แล้วก็ไอซีดีด้วยครับ<ำ>ก็ฝากติดตามด้วยนะคะรับครับผม